เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี เคลื่อนไหวทันทีเมื่อซาร่าปรากฏตัวที่ ดี เอส ไอ วันนี้คุณซาร่าเข้าให้กำลังใจสามีใหม่ที่ชื่อดาริดยังนะครับ เยี่ยมไปเกือบสี่ชั่วโมง นักข่าวสอบถามอะไรก็ไม่มีคำตอบ บอกเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงทีเดียว แอดมินแนะนำสำหรับซาร่าถ้าคิดจะคบกับนายดาริด ต่อนะครับ ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ สำหรับความสัมพันธ์แบบ ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คุณซาร่าอาจจะต้องกันเงินสัก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนสำหรับโอนให้ดาริดใช้จ่ายในคุก เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีไว้สำหรับซื้อของกินที่ครัวของกรมราชทัณฑ์ อีก ห้าพัน ถึงหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาท ก็ต้องกันไว้ใช้จ้างคนในคุกทำงานต่างๆ เช่นซักเสื้อผ้าหรือเข้าทำงานแทนให้ เอาไว้จ้างให้ขาใหญ่คุ้มครองตูดดารินด้วย ดาริดด้วย ถ้ามีเงินประมาณนี้คุณดาริดยังก็พออยู่ได้บ้าง ดูได้บ้างอย่างไม่ทรมานมาก เพราะอาหารมีให้สั่งตลอดราคาก็ไม่แพง รสชาติอร่อย แถมยังสั่งเดลิเวอรี่ผ่านไลน์ได้อีกไม่เสียค่าจัดส่ง ส่วนค่าใช้จ่ายทางกฎหมายในการสู้คดีนี้ ถ้าสู้กันสามศาลก็ยิงยาวประมาณ สิบห้า ปี ต้องหาทนายเก่งที่เข้าใจสำนวนคดีที่ซับซ้อน พยานเกี่ยวข้องเยอะ แถมยังมีปัญหาที่นายดาริดอ่านหนังสือไทยไม่ออกอีก ทนายก็ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ด้วย ความยากตรงนี้ทำให้ค่าทนายอาจจะพุ่งสูงไปอีก ผมตีเร็วๆ ก็คิดเหมาเหมาค่าทนาย สามถึงสี่ ล้านบาท ยังไม่รวมค่าเดินทางไปกับที่คุณซาร่าต้องกลับมาเยี่ยมมาหานายดาริดบ่อยๆ ผมตีค่าใช้จ่ายที่ต้องมีเพื่อต่อสู้คดีถ้าคิดว่าจะสู้จนชนะ หรือนายดาริดอยู่แบบไม่ลำบาก คิดไปประมาณ สิบห้า ปีก็ประมาณ สิบ ล้านบาท ตัวเลข สิบ ล้านบาทนี่คือขั้นต่ำนะครับ ถ้าคุณซาร่าซวยเจอทนายทิ้งลูกฟาร์มกลางคันแบบจำเลยหลายๆคนในคดีนี้ ค่าทนายก็พุ่งขึ้นไปอีก หนึ่งถึงสอง ล้าน แถมฝ่าจะสู้คดีชนะจนออกมาจากคุกคุณซาร่าตอนนี้ก็ยังสาวยังสวยถ้ากอดคอกันสู่คดีกับกอดคอสู้คดีกับดาริด แล้วฝ่าจะได้เจอกันอายุก็เกือบเกือบห้าสิบทั้งคู่ แถมสู้ไปอีกสิบห้าปีเสียเงินหลักสิบล้านเสียเวลาทำมาหากินอีกมหาศาลยังไม่รู้ว่าจะชนะคดีไหม ถ้าผมแนะนำจากใจนะครับทิ้งดาริดแล้วเอาเวลาไปดูลูกเล็กทั้งสองคนกับหาผัวใหม่ที่รวยๆคนอื่นต่อเถอะอายุคุณซาร่าก็เริ่มเยอะแล้วยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งเสียโอกาส ไอ้ความหวังว่าไปเยี่ยมดาริดมันบ่อยๆแล้วมันจะบอกที่ซ่อนคริปโตหลักร้อยล้านอ่ะมันไม่มีจริงหรอก นายดาริดตังไม่ นายดาริดยังตังไม่เหลือแล้วนะเชื่อผมเถอะที่ผมเขียนในเพจว่ามันมีตัง เพื่อที่จะหวังให้คุณซาร่าล่อให้มันกลับมาเมืองไทยเท่านั้นแหละ ส่วนไอ้ข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีถ้าตำรวจแจ้งมาจริงก็รับสารภาพไปยังไงศาลก็รอลงอาญาไม่ต้องไปกังวลว่า ยังจะซัดทอดถ้าคุณซาร่าเกิดทอดทิ้งมัน เดินตามเกมที่ผมแนะนำแล้วหงายการ์ดเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ถูกหลอกพร้อมขอโอกาสทางสังคมให้ซาร่าได้มีงานบันเทิงอีกครั้งเพื่อส่งลูกเล็กทั้งสองคนให้เรียนจบปริญญาเอกตามที่คุณซาร่าตั้งความหวังไว้ ผมว่าพี่บอยวันบันเทิงแกซื้อไอเดียนี้แน่นอนอันนี้ก็เป็นเพจนะครับรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สามดี ได้มีการมาโพสต์เอาไว้นะครับแนะนำกับคุณซาร่าเอาไว้แบบนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ